นายตามพี่มาได้ยังไง
ก็เลขาพี่ไง คนสำคัญของบริษัทอย่างพี่จะทำอะไรที่ไหน เลขาพี่ก็ต้องรู้หมดอยู่แล้ว
งั้นคราวหน้าพี่จะสั่งห้ามเลขาพี่รับสายนาย
ผมบอกพี่ไปแล้วไง ว่ามันจะไม่มีคราวหน้าแน่ ส่วนวันนี้ ผมจะพาชลพรรษากับลูกคุณกลับเอง ลูกพลครับ ถ้ากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวอาไปส่งนะครับ
ครับ
แล้วคุณชยุตล่ะคะ
คุณจะถามถึงคนอื่นทำไม ยังไงคุณก็ต้องกลับกับผมอยู่แล้ว
ถ้าคุณชนอยากให้ผมไปส่งก็บอกมาได้เลยนะครับ อย่าให้ใครมาบังคับคุณ คุณควรจะมีอิสระในการเลือกสิ่งที่คุณต้องการ
พี่กำลังบอกว่าผมบังคับชนอยู่นั่นแหละ
พี่กำลังจะบอกว่า นายกำลังใช้ผู้หญิงอ่อนแอคนหนึ่งเป็นเครื่องมืออยู่ต่างหาก งั้นก็ให้คุณชนเขาเลือกสิ ว่าเขาอยากกลับกับใคร พี่ หรือว่านาย
ในเมื่อเจ้ากษาไม่ยอมทำตามคำสั่งของฉัน งั้นก็ต้องหาคนไปจัดการแทน ยังไงก็ต้องทำให้แม่นั่น ลาออกไปจากบริษัทให้ได้ แกจะมาหาว่าฉันใจร้ายไม่ได้นะ เจ้ากษา
กาแฟมาแล้วค่ะคุณ นี่ค่ะ
ขอบใจนะ อ๋อ เรื่องตาชยุทธกับหนูเมย์นะเป็นไงบ้าง
คุณดวงใจเขาบอกแล้วค่ะว่าตาชยุทธไปง้อหนูเมย์แล้ว ฉันก็บอกคุณแล้วว่าสองคนนี้เขาไม่มีอะไรกัน ก็มีแต่พวกเสี้ยมพวกปั่น ที่มันอยากจะเห็นคนรักผิดใจกัน พวกเขาอิจฉาค่ะที่ลูกเราอ่ะได้แต่งงานกับผู้หญิงดีๆอย่างหนูเมย์
<laughs>
คุณตา
เอ้า มา เอ้ยตาซื้อขนมมาให้ด้วยไหมนี่นี่นี่
คุณลุงสวัสดีครับ
มีเยอะจังเลย ดูหน่อย
เจ้าคุณ กับป้ากันเถอะลูกไปไปกินขนมเนาะ
มีเยอะจังเลยครับ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวคุณ ของเล่นลูกคุณ ถ้าคุณอยากให้พี่ชยุตมาส่ง ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ทำไมต้องปฏิเสธแล้วให้ผมมาส่งด้วย ตกลงพี่ชยุตคงพูดถูกนะ ว่าผมกำลังบังคับจิตใจคุณอยู่
คุณอย่าพูดเองเออเองสิคะ ฉันแค่อยากให้ลูกคุณได้เจอกับคุณชยุตบ้าง
เพื่ออะไร
ฉันก็อยากให้แกได้เจอกับคนอื่นๆ แกจะได้รู้จักการเข้าสังคม
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่ชอบโกหกไง ฟังดูก็รู้ว่าคุณกำลังโกหกผมอยู่
ฉันแค่อยากให้ลูกคุณได้เจอกับพ่อเขาบ้าง
ต่อให้ฉัน จะเก่ง